หมู่บ้านเล็กๆแถบชนบทอันห่างไกลความเจริญ ที่ห้อมล้อมด้วยทุ่งนาป่าหญ้า และสายลมอิสระ ชาญ เด็กชายตัวน้อย ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในครอบครัว ที่ขาดสนทั้งทรัพย์สินเงินทอง และความเป็นอยู่ แต่กลับมั่งคั่งด้วยน้ำใจ และความเมตตามาตั้งแต่เล็กจนโต แต่ชาญกลับแตกต่างออกไป เขาเป็นดังแสงอ่อนโยน ที่คอยเติมเต็มความอบอุ่นให้กับผู้คนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นช่วยยายหาบน้ำ พายเรือข้ามฟากให้คนเฒ่าคนแก่ หรือแม้แต่แบ่งปันข้าวของเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนบ้าน โดยไม่ลังเล รอบตัวเขามีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะและความสุขที่มอบให้แก่ผู้อื่นเสมอ เมื่อเวลาล่วงเลยมาจนเขาเติบใหญ่ ชาญตัดสินใจ เข้าสู่ร่มกาสาวพัสด้วยจิตใจที่แน่วแน่ และศรัทธาอันมั่นคง ท่านมุ่งมั่นศึกษาพระธรรม ดำรงอยู่ในวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ดังเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ที่ได้รับการหล่อเลี้ยงจนงอกงาม เสียงระฆังยามรุ่งสาง กลิ่นธูปที่ลอยอ้อยอิง และเสียงบทสวดมนต์ที่กึ่งก้องไปทั่ววัด กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว พระชาญเจริญภาวนาอย่างตั้งใจ ฝึกฝนจิตใจให้สงบ และลึกซึ้งในสัจธรรม เส้นทางธรรมะที่ท่านเลือกเดิน แม้เต็มไปด้วยบททดสอบ แต่หัวใจของท่าน กลับยิ่งเปี่ยมไปด้วยความปิติ และความสงบเย็น พระชาญตระหนักว่าการฝึกฝนจิตนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด หากต้องการเข้าถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ท่านจำต้องละวาง จากความสะดวกสบายทั้งปวง ด้วยเหตุการณ์นี้ ท่านจึงตัดสินใจออกเดินธุดงค์ มุ่งสู่ป่าเขาลำเนาไพร ดำรงตนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อาศัยเพียงจีวร บาตรและโกรธ เป็นเครื่องยังชีพใต้ร่มเงา ของต้นไม้ใหญ่ ท่ามกลางเสียงลมพัดผ่าน บำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างมุ่งมั่น น้อมรับทุกสรรพสิ่งเป็นครู ไม่ว่าจะเป็นสายฝนโปรยปลาย ลมหนาวที่โอบล้อม หรือความเงียบงันของรัตติกาล ทุกสิ่ง ล้วนช่วยขัดเกลาจิตใจ ให้สงบนิ่งและบริสุทธิ์ขึ้น แต่ธุดงค์ของท่านไม่ใช่เพียงเพื่อหลุดพ้นตนเองเท่านั้น ยังมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้แต่ดวงวิญญาณ ที่ยังวนเวียนในความมืดมน ไม่ว่าสรรพสัตว์ชีวิตจะเป็นเช่นไร ท่านก็พร้อมที่จะโปรดธรรมะ นำทางพวกเขา สู่แสงสว่างแห่งปัญญา ในวันหนึ่งเมื่อพระชาญ ธุดงค์ก้าวเข้าสู่หมู่บ้านในป่าลึก ท่านเดินผ่านกลางหมู่บ้านอย่างช้าๆด้วยจิตสำรวมและสงบนิ่ง พลันนั้นเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้าน ที่พบเห็นก็เงียบลงแทบจะทันที ดวงตาของชาวบ้านหลายคู่ จับจ้องมาอย่างท่าน ด้วยความกังวล และบางส่วนก็เต็มไปด้วยความหวัง ลุงบุญตา ชายชราผู้หนึ่งเดินออกมาจากกลุ่ม ตรงมายังพระชาญ แววตาแห่งความกลัว และมืออันแข็งสากลับสั่นไหว กระตุกไปทั้งตัว แกยกมือขึ้นพนมก่อนเอ่ยเสียงสั่นเครือ กราบนมัสการครับขอเมตตาโปรดช่วยพวกเราด้วยเถิด เสียงชายแก่แหบแห้ง พลันพูดออกมาอย่างเงิบงาบ เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย มีทุกสิ่งใดกันหรือ จึงดูมีความหวาดกลัวเช่นนี้ ศพของลูกชายข้าหายไป พวกเราเผาศพกันตามพิธี แต่พอรุ่งเช้า ต้องไปเก็บกระดูก หลุมเผาศพกลับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยใดๆเหลืออยู่เลย มันน่ากลัวยิ่งกว่าผีหลอกเสียอีก เสียงของแก่ สั่นสะท้าน สะท้อนถึงความหวาดผวาที่ฝังลึกในใจของชาวบ้าน คนอื่นๆที่ตามมา ก็พยักหน้าเห็นด้วย บ้างก็พูดเสริมขึ้นมา เหตุการณ์เช่นนี้ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นฝีมือของสิ่งใด หรือว่าใครเป็นผู้กระทำ พระชาญรับฟังด้วยสีหน้าสงบแต่แฝงไปด้วยความสงสัย ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้ เอาละเอาละ อย่ากังวลไปเลยโยม ทุกสิ่งล้วนมีเหตุและปัจจัย อาตมาขอจำวัดอยู่ที่นี่สักระยะ เพื่อดูให้แน่ใจว่า มีสิ่งใดซ่อนเร้นอยู่หรือไม่ เมื่อได้ยินดังนั้น แววตาของทุกคน ก็เปี่ยมด้วยความหวัง พวกเขาต่างหวังว่าการมาของพระชาญ จะนำทางออกจากฝันร้ายนี้ได้เสียที ในคืนนั้นเมื่อพระจันทร์ทอแสง สาดส่องเหนือยอดไม้ พระชาญตัดสินใจ เดินไปยังป่าช้าเก่าของหมู่บ้าน สถานที่ทำพิธีกรรมฌาปนกิจศพ ซึ่งศพมากมายหายไปอย่างลึกลับ ท่านนั่งเจริญสมาธิภาวนา อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปล่อยจิตใจให้สงบและเปิดรับสรรพสิ่ง ที่อาจปรากฏขึ้นทั่วบริเวณ ทันใดนั้น ท่านเห็นเงาล่างๆหนึ่ง บริเวณพุ่มไม้ข้างหน้า เงาตะคุ่มนั้น ยังคงขยับขึ้นลงอย่างน่าประหลาดราวกับกำลังขบเคี้ยวบางอย่างอยู่ในเงามืด เสียงกรอบแกรบสวบซาบ ดังไม่หยุดคล้ายกัดฉีกชิ้นเนื้อ และกระดูกแห้งแตก ท่านตัดสินใจละภาวนา แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ จึงได้เห็นว่าชายร่างซูบผอมผิวหนังเกลือกลางไปด้วยโคลนผมเผ้าหยิกฟูฟอง กำลังใช้มือทั้งสองของมันกระชากอะไรบางอย่างเป็นชิ้นๆ ก่อนยัดเข้าปากขบเคี้ยว ด้วยความกระหาย เมื่อพระชาญเพ่งมองไกลๆสิ่งที่กำลังถูกฉีกนั้นมันคือร่างของศพที่ตายไปแล้ว พลันทำให้กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งโชยเตะจมูก พระชาญเปล่งเสียงดัง ถามอย่างไม่สะทกสะท้าน ทำไมโยมถึงทำเช่นนี้ โยมเป็นใคร มาจากที่ใดกัน แทนคำตอบที่จะได้รับ จู่ๆชายร่างผอมแห้ง ยกมือเหวี่ยงท่อนแขนศพนั้นทิ้ง พร้อมหันหลังหนีไปอย่างรวดเร็ว ท่านมองตามร่างนั้น ที่วิ่งหายไปในเงามืด เสียงสะอื้นยังแว่วมาเป็นระยะ ก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไป แต่ไม่จบสิ้นเพียงเท่านั้น ถัดไปไม่ไกลยังมีอีกร่างเงาดำที่นั่งยองๆอยู่ตรงหน้า มันหยุดขยับแล้วเงียบเสียงสนิท แต่แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาและใบหน้าของมัน สัมผัสได้ถึงความโกรธเกรี้ยว และความอาฆาตที่เดือดพล่านเสียงหอบหายใจหนักและถี่ดังขึ้นราวกับพยายามสะกดกั้นบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ พระชาญ ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ดวงตาของท่านไม่ละไปจากร่างนั้นยังสงบเยือกเย็นไม่หวั่นเกรงภัยใดๆเงาดำนั่นเริ่มขยับร่างไปข้างหน้า มันลากร่างตัวเองมาด้วย ท่าทางไม่สู้ดี เสียงกรอบแกรบที่เกิดจากกระดูกสั่นคลอน เหมือนร่างนั้น ไม่มีอำนาจความแข็งแกร่ง พระชาญเปล่งเสียงสวดมนต์พร้อมกับเจริญสติให้มั่นคง ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า สัพเพสัปตา ที่มีชีวิตทุกชีวิตล้วนเชื่อมโยงกันทุกสิ่งมีต้นกำเนิด ทุกชีวิตมีทางออก ร่างนั้นหยุดชะงัก พร้อมหยดน้ำตาของมันไหลลงอาบแก้มเป็นทางยาว ท่ามกลางความมืดมิดราวกับทุกความเจ็บปวดที่มันแบกรับมานานกำลังระบายออกมา ไม่นานร่างที่เคยบิดเบี้ยวแปลกประหลาดกลับหยุดเคลื่อนไหว และสงบลง แต่กลับมีเสียงหวีดร้องในลำคอ ชวนให้บรรยากาศโดยรอบวังเวง เพียงครู่ร่างนั้นพลันกระโดดหายเข้าไปในเงามืดเช่นเดิม จนท่านรู้สึกว่า ความทุกข์นั้นเกิดจากสิ่งใดกันเล่า ทำไมร่างประหลาดพวกนี้ ถึงได้กลายเป็นคนกินศพไปได้ เมื่อท่านได้รู้ว่ามีสิ่งลี้ลับในหมู่บ้านนี้จริง ในคืนนั้นท่านจึงนั่งภาวนาศีลต่อที่ป่าช้าเก่าจนถึงเช้า เช้าตรู่วันนั้นพระชาญเดินกลับเข้าไปยังหมู่บ้าน ท่านยืนสงบนิ่งอยู่ลานกว้าง บรรยากาศลมหนาว จากยอดเขาพัดมาเบาๆชวนให้ชาวบ้านทุกคน ชุมนุมสนทนากันด้วยความคึกครื้น แต่ทว่า ผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาหาพระชาญ ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล พระคุณเจ้าขอรับ เหตุการณ์ศพหายไปนั้น ไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ มันอาจเกี่ยวข้องกับของดำ หรือไม่ ก็อาถรรพ์จากฝั่งเขมร ผมคาดเดาว่าหมู่บ้านติดกับพวกเรา แค่ข้ามแนวเขามาก็ถึงแล้วที่นั่นนิยมเล่นของไสยศาสตร์และมนต์ดำ เขาว่ากันว่า พวกมันสามารถควบคุมสิ่งลี้ลับนี้ได้ขอรับ ของดำหรือมนต์ดำ มันอาจเป็นพลังที่เราคาดไม่ถึง เดี๋ยวคืนนี้ให้ทุกคนมารวมตัวกัน ที่กลางลานตรงนี้นะโยม ในคืนนั้นผู้ใหญ่บ้าน นำชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกัน ตามที่พระชาญบอกท่ามกลางความมืดมิดของแสงจันทร์ที่ส่องผ่านเมฆบางๆลมพัดหวีดหวิวเหมือนมีบางสิ่งรอคอยอยู่ในความเงียบสงัด สองข้างทางมีแสงไฟจากเทียนและโคบเพลิงจำนวนหนึ่งที่ถูกจุดขึ้น แสงที่สะท้อนออกมา ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความขลัง และศักดิ์สิทธิ์ พระชาญยืนอยู่ตรงกลางของลานสายตาท่านจับจ้องไปที่ชาวบ้านแต่ละคน ที่มารวมตัวกันทุกคนดูเครียดและสงสัยในพิธีกรรม และหวาดกลัวถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในคืนนี้ แต่พระชาญกลับสงบเย็นเหมือนน้ำที่ไร้คลื่นลม โยมผู้ใหญ่ คิดว่าลูกบ้านมากันครบทุกหลังแล้วใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านหันไปมองดูแล้วส่ายหน้า ไม่ขอรับพระคุณเจ้า จะมีบางคน ที่พักหลังๆทำตัวแปลก ป่วยบ้าง ไม่พบปะกับใครขอรับ งั้นคืนนี้ เราจะทำการบำเพ็ญเพียร และโปรดสรรพสัตว์ที่ยังหลงผิดอยู่ในความมืดมิด ธรรมะเป็นแสงสว่างที่จะทำให้เราเห็นทางออกจากทุกข์ที่มืดมน สิ้นคำพระชาญจุดเทียนปักพื้นดิน แสงสลัวของเทียนที่สั่นไหว ในลมที่ทำให้เห็นเงาดำสี่ห้าล่าง ค่อยๆปรากฏขึ้นในมุมมืดรอบๆลานหมู่บ้าน ร่างเหล่านั้นผอมดำเสื้อผ้าลุ่งลิ่งขาดวิน ตาของพวกมันลึกโบ ดำคล้ำ ไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีชีวิตชีวา ปากแสยยิ้มแสดงให้เห็นฟันที่แหลมคม วิญญาณที่ถูกทิ้งร้างพวกนี้ ช่างดูสยดสยอง และหิวโหยยิ่งนักชาวบ้านทุกคนต่างตกใจ แตกตื่นกันจ้าละวาง ตาเบิกโพลงไม่มีใครกล้าหายใจ หรือขยับตัวไปไหน วิญญาณเหล่านั้น ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวมันปรากฏตัวชัดขึ้นเรื่อยๆมือทั้งสองข้างยื่นออกมาข้างหน้า ท่าทางพร้อมจะกินเนื้อมนุษย์ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของพวกมัน มันคือตัวอะไรกันน่ะ ทำไมพวกมันถึงมาอยู่ที่นี่ พวกนี้แน่ๆที่มันกินโศก พระชาญยืนนิ่ง แม้ว่าในใจ จะสัมผัสถึงความขลังของพลังอาถรรพ์ที่ปะทะเข้ามา สายตาของท่านยังสงบเย็น ให้ชาวบ้านได้เบาใจ ท่านมองรู้ว่า ความมืดที่ปรากฏขึ้นนั้น มิใช่สิ่งที่สามารถทำลายอำนาจของธรรมะ ทันใดนั้นวิญญาณหลอน กลับปลุกร่างให้เดือดขึ้นอีก ความโทสะสุมอยู่ในกายทำให้พวกมันวิ่งพล่านคุมร่างไม่อยู่ ตัวของมันเคลื่อนไหว วิ่งเข้าหากลุ่มชาวบ้านอย่างรวดเร็ว อย่าตกใจไปนะโยมทั้งหลาย อยู่นิ่งไว้ ธรรมะจะคุ้มครองเรา อาตมาจะใช้วิธีคุมกายหยาบ ของเดรัจฉานพวกนี้ไว้ ไม่ต้องกลัว แต่ชาวบ้านไม่ฟังท่านเลยแม้แต่น้อย พวกเขาวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง ท่ามกลางความอลหม่านนั้น วิญญาณร้ายได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระชาญ มันแสยยิ้มปากกว้างฟันที่เหลือบางส่วน ขยับไปมา เหมือนการเคี้ยวอะไรบางอย่าง ร่างนั้นค่อยๆโน้มตัวเข้าใกล้พระชาญ เสียงสวดของท่านดังก้อง พระชาญยกมือขึ้นบริกรรมคาถา แฝงด้วยพลังขลังและลึกซึ้ง ถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ดังกระเพื่อมออกไปในอากาศ สะท้อนกังวานท่ามกลางเปลวไฟที่ไหวจะยิ่งร่างภูตผีดิบผู้หิวโหยกำลังคืบคลานเข้ามา ทันใดนั้นเองเสียงบริกรรมคาถาของพระชาญดังกระหึ่ม พวกมันหยุดชะงักฝีเท้า อีปีติโสภควา อาละหังสัมมา แรงสั่นสะเทือนของเสียงสวดนั้น เหมือนคลื่นพลัง ที่กดทับทุกสรรพสิ่ง พวกผีดิบเริ่มกระตุก ร่างสั่นสะท้านรุนแรง เปลวเทียนดับวูบ พร้อมกับพลังอำนาจที่มืดมิด ทุกเงาร่างเริ่มบิดเบี้ยว พระชาญเริ่มแสดงธรรมเทศนา น้ำเสียงสงบนิ่งท่านไม่ได้ขับไล่ไม่ได้สาปแช่ง แต่กลับให้โอวาทในธรรมะด้วยความเมตตา สัพเพสัปตา สุขีตาโหนตุ จิตที่หลงติดอยู่กับราคะ โทสะโมหะย่อมนำพาทุกข์อันไม่มีที่สิ้นสุด เสียงของท่านดังก้องสะท้อนอยู่ในหัวของพวกมัน ร่างของเหล่าผีดิบ เริ่มสั่นคลอนเสียงหอบหายใจหนักๆแล้วสะอื้นอย่างแผ่วเบา ท่านแผ่เมตตา จนพวกมันอ่อนโยนไปตามบุญบารมี บ่วงมนต์ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในร่างของเหล่าผีดิบ เสียงขับร้องแห่งทุกข์เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความสงบ และแล้ว ร่างที่แข็งกร้าว ค่อยๆล้มหมดแรงลงไปทีละร่าง ดวงตาที่เคยพิโรธด้วยความกระหายพลันหลับลงด้วยความสงบ ร่างของพวกมัน ค่อยๆสลายจางลง กลายเป็นกลุ่มควันดำลอยคละคลุ้งไปทั่วท้องฟ้าเหลือเพียงแค่สายลม ที่พัดผ่าน พระชาญถอนหายใจอย่างสงบก่อนจะก้าวเข้าไปโปรยดอกไม้ และสวดแผ่เมตตา ให้กับพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย ค่ำคืนแห่งอาถรรพ์ ค่อยๆคลี่คลายเงามืดที่ปกคลุมหมู่บ้านมาเนิ่นนานถูกชำระล้างไปพร้อมกับแสงธรรม ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทุกคน ต่างมีรอยยิ้มขึ้นมาอีกครั้ง ก้มกราบพระชาญที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ